รู้จักพยัญชนะ นอเณร ลอลิง เด็กๆเห็นพยัญชนะที่อยู่ด้านบนไหมคะ พยัญชนะด้านบนคือตัวอะไรเอ่ย อ่า มีเด็กๆบางคนทายถูกแล้ว นั่นก็คือ นอเณรนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่านอเณรตรงกับรูป รูปภาพใดคะ ระหว่างรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง หรือว่ารูปที่สาม ติ๊กตอก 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 ว้าว เก่งมากค่ะ นอเณรตรงกับรูปที่สองนั่นเอง เด็กๆเห็นพยัญชนะที่อยู่ด้านบนไหมคะ พยัญชนะที่อยู่ด้านบนคือตัวอะไรเอ่ย มีเด็กๆบางคนทายถูกนะคะ พยัญชนะที่อยู่ด้านบนก็คือลอลิงนั่นเอง ลอลิงตรงกับรูปภาพภาพใดคะ ระหว่างรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง หรือว่ารูปที่สาม ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ลอลิงตรงกับรูปที่หนึ่งนั่นเอง ต่อมาเรามาดูเป็นรูปภาพกันบ้างนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพที่อยู่ด้านบนไหมคะ รูปภาพที่อยู่ด้านบนเป็นรูปเณร เด็กๆคิดว่ารูปเณรตรงกับพยัญชนะตัวที่เท่าไหร่เอ่ย ระหว่างตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม อ่า ติ๊กตอก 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 ว้าว รูปเณรก็ตรงกับนอเณรพยัญชนะตัวที่สามค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพที่อยู่ด้านบนไหมคะ รูปภาพด้านบนคือรูปอะไรเอ่ย อ่า รูปลิงนั่นเอง ลิงก็ต้องตรงกับพยัญชนะลอลิงใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าลอลิงคือพยัญชนะตัวไหนเอ่ย ระหว่างตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สาม ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ลอลิงคือพยัญชนะตัวที่หนึ่งนั่นเอง นอเณรออกเสียงนอ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ นอเณรออกเสียงนอ ลอลิง ออกเสียงลอ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ลอลิง ออกเสียงลอ
ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะกันบ้างนะคะ ล้อรถ จรวดขึ้น ปากแหลม ภูเขา น้ำไหล กบกระโดด จรวดขึ้น นอเณร มาดูวิธีการเขียนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ล้อรถ จรวดขึ้น ปากแหลม ภูเขา น้ำไหล กบกระโดด จรวดขึ้น นอเณร ออกเสียงนอ มาดูวิธีการเขียนลอลิงกันบ้างดีกว่าค่ะ ล้อรถ จรวดขึ้น สไลเดอร์ลง จรวดขึ้น ภูเขา ลอลิง มาดูวิธีการเขียนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ล้อรถ จรวดขึ้น สไลเดอร์ลง จรวดขึ้น ภูเขา ลอลิง ออกเสียงลอ งานของเด็กๆในวันนี้ ให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะนอเณรและลอลิง พร้อมกับวาดภาพประกอบพยัญชนะและระบายสีให้สวยงาม ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อของตนเอง และถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ